สวัสดีครับมากินข้าวด้วยกันครับ มามีอะไรบ้างนะครับ มามามากินด้วยกัน มากินข้าวแลงนำกันด้วยครับ ยำคอหมูย่าง ไส้กรอกหมูล้วนนะครับอ่ามีส้มผักนะครับ มามาครับ มากินด้วยกันครับ
ไปเดินดูตลาด
น้ำกันครับ
ก็ คิดถึงพ่อแม่พี่น้องขึ้นมา เพราะวัน วันนี้จะเอาอะไรมากินให้ดู อ่าก็เลยไปเจอไส้กรอกอีสาน และก็ ยำคอหมูย่างน่าทาน น่าจะ เอามาให้พี่น้อง ได้ดูกันนะครับ สำหรับไส้กรอกอีสาน ได้รับยกย่องจาก ซี เอ็น เอ็น ว่า เป็นอาหารข้างทางหรืออาหารสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดในเอเชียนะครับ ซึ่งได้รับรางวัล อา อาจจะเป็นเพราะนักท่องเที่ยวมาแล้วกิน มันง่ายสะดวกนะครับ อิ่มและก็อร่อยนะครับ ราคาประหยัดนะ หากินง่ายนะครับ จึง ได้รับยกย่องว่าเป็นอาหารข้างทางที่ดีที่สุดในเอเชียนะครับ ครั้งล่าสุดนี้นะครับ ส่วนยำคอหมูย่างก็เป็นอาหารที่คนไทยนิยมชมชอบกินนะอยู่แล้วนะครับ ก็ ก็อร่อยดีครับ มีผักมาด้วยครับ และก็มีส้มผักนะครับ เป็นส้มผักเสี้ยนนะครับ ก็เป็นโปรไบโอติกนะครับ ส้มผักก็เป็น อาหารที่มีจุลินทรีย์ดีนะครับ อาหารที่ย่อยสลายผักนะครับ ดีต่อลำไส้นะครับ ก็กินในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ก็จะไป ขับไล่พวกจุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะครับ ออกไปนะครับ แล้วก็ ให้มีจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ เยอะกว่านะครับ ครับมานี่ ก็กินดูนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ นี่เคี้ยวตุยตุยตุยนะครับ อาหารเย็น อ่าต้องใจเย็นๆครับ ก็กินค่อยๆเคี้ยวนะครับ นี่ก็คำใหญ่พอสมควรครับ อ้ำเข้าไป อ่าเคี้ยวตุยตุยตุย นะครับ อ่าก็อร่อยดีครับ อร่อยดีครับ อ่า กินกับข้าวเหนียว อาหารอีสาน อ่ากินไส้กรอกอีสาน อ่าอร่อยนะครับ ส้มผักนะครับ ส้มผัก อ่า ของคนไทยนะครับ ถ้าเป็นเกาหลีก็กิมจินะครับ ก็กินคู่กัน ครับ ก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน แต่ของกิมจินี่ก็จะเน้นหมักพริกนะครับ หมัก อ่าพริกนะครับ ส่วนของคนไทยก็หมักข้าวนะครับ อ่าก็จะก็คล้ายๆกันนะครับ จุลินทรีย์จากข้าวเนี่ยก็เป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ อ้าว นะครับมากินนี่ ไส้กรอกอีสานนะครับ เป็นไส้กรอกหมูล้วนนะครับเลือกหมูล้วนนะครับเนื่องจากเอามากินกับข้าวนะครับมีประโยชน์กว่าอร่อยกว่าครับนี่ กัดแล้ว เต็มปากเต็มคำนะครับ อ่าก็กิน อ่า อร่อยครับเคี้ยวตุยตุยอ่า ครับขอบคุณทุกแรงใจนะครับที่เข้ามาชมมาเชียร์มาดูกัน กินอ่า ก็ ขอบคุณมากๆครับที่มาร่วมชมให้กำลังใจกัน ก็สามารถแนะนำได้ครับว่าอยาก ให้กินอะไรนะครับก็แนะนำเข้ามาได้นะครับมาเป็นแรงใจให้กันอ่า ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ยังไม่ผ่านนะครับหวังว่าทุกท่านก็จะผ่านเหมือนกันนะครับมา ก็ร่วมชม ด้วยกันครับสิ่งไหนดีก็นำไปปรับใช้นะครับสิ่งไหนไม่ดีก็เอาไปปรับปรุงนะครับ ก็ทุกคนก็มีลักษณะโดดเด่นของตัวเองนะครับทำตัวเองแล้วมีความสุขนะครับ กินก็มีความสุขนะครับ เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่นะครับ ที่ทุกคนต้องกิน กินแล้วต้องเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตัวเองนะครับต่อร่างกายของตัวเอง นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็ให้อร่อยตัวเองนะครับให้มันแซ่บนะครับกินแล้วแซ่บก็มีความสุขนะครับ กินแล้วเพลินนะครับก็มีความสุขตามอัตภาพของตัวเองนะครับ บางคนก็กิน อาหารที่ไม่ต้องหรูหรามากนะครับแต่อร่อยนะครับก็ ดีแล้วนะครับ นี่ตามอัตภาพตัวเองนะครับอาหารอีสานบ้านเราก็อร่อยแพ้ไม่แพ้ภาคอื่นๆนะครับ มีอาหารหลายอย่างนะครับเช่นไส้กรอกอีสานนี่ นะครับกินได้กินดีนะครับเด็กกินได้กินดี
คำใหญ่ๆครับ มาครับคำใหญ่ๆครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรให้กินเนี่ยครับหรืออยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์มานะครับบอกมานะครับจะสรรหามาให้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ